ตายและดูนี่นะทุกคนนะระยะ 300 เมตรที่เราพูดถึงมันมาแล้วบุ้มเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหนี่แหละทุกคนนี่แหละทุกคนดูนี่ดูนี่นี่มันอีกช็อตนึงโอ้โห
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีมาอยู่กับ AC ชิงแชมป์โลก 2020 อีกเช่นเคยนะก็สวัสดีนะเราก็จะมา reaction นะเกมที่หลายๆคนบอกว่าเขากลับมาแล้วนะ mage No 1ของไทยตัวจริงนะนั่นคือเป็นการเจอกันระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะแชมป์เก่าปะทะกับทารอนอีสปอร์ตแชมป์โปรลีกล่าสุดของไทยนะเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะของ mage เบอร์หนึ่งในอดีตอย่าง Nunu นะมาดูกันว่ามันเป็นการกลับมาไงนะเขาเล่นโหดแค่ไหนทำไมหลายคนถึงบอกว่านี่คือเกมที่ทำให้เขากลับกลายขึ้นมาเป็น mage ระดับหนึ่งของไทยอีกครั้งหนึ่งนั้นกับการหยิบตัวเรียกได้ว่าเป็นตัว main ตัวสร้างชื่อเสียงให้กับเขาอีกหนึ่งตัวเลยนั่นคือดิเล็กนะก็มาดูกันก็สำหรับดีแลกในเพจนี้ก็หลายๆคนน่ารู้นะว่ามันปรับให้กลับมาใช้ mana ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็เริ่มได้รับความนิยมกลับมานะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาปรับให้มันไม่สามารถใช้ mana ได้แล้วทำให้คนเลิกเล่นไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันนะแล้วก็รู้สึกว่า GM จะปรับมาให้มันใช้ mana แทนเลือดนะได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะมาดูกันว่าในเกมนี้นะ Nunu เขาโชว์เทพแค่ไหนนะบอกเลยว่ามีช็อตว้าวแน่นอนนะในเกมนี้เราดูผ่านๆไปแล้วนะแต่ก็แบบไม่ได้ตั้งใจดูเดี๋ยวเรามาตั้งใจดูแล้วก็โฟกัสไปที่ Nunu ดูดีว่าแบบเราจะเห็นอะไรบ้างโอ้โหแล้วตรงนี้stun อีเลสไปนะก็ต้องพูดตามตรงว่าในเกมนี้ทารอนพลาดเรื่องรับตัวนิดหน่อยนะเพราะอะไรเพราะว่าเอาจริงบุรีรัมย์หยิบ mage มา2ไม่ควรหยิบโจ๊กเกอร์มาใส่นะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยบุรีรัมย์ตั้งใจหยิบคีร่าป่าเพื่อมาแก้ทางโจ๊กเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะบุรีรัมย์หยิบดีแลกแล้วก็หยิบคีร่ามาก่อนแล้วนะแล้วก็ทางทารอนหยิบโจ๊กเกอร์มาคือเราก็งงเหมือนกันนะว่าในหัวเขาคิดอะไรอยู่นะทำไมถึงกล้าที่จะหยิบโจ๊กเกอร์มาใส่ mage 2ตัวหลายคนว่าเฮ้ยเอามาแก้ทางไฮยาเตะหรือเปล่าเอาจริงไฮยาเตะขึ้นไฮบริดนี่ไม่ได้กลัวโจ๊กเกอร์เลยนะคือชุดเดียวยังไงก็ไม่ตายถ้าแบบมีฟอสเคปมี พวกเคียวอาเอกอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ถ้าจะเอาตัวมาแก้ทางจริงเอาเป็นพวกแบบ carry แบบที่ระยะไกลดีกว่าอย่างเช่นพวก เอลซูอะไรประมาณนี้นะสามารถมาแก้ทางได้แบบค่อนข้างที่ดีกว่าแต่คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมในเกมนี้ถึงเลือกโจ๊กเกอร์มาแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยคือบอกเลยว่าในเกมนี้ค่อนข้างที่ตึงนะแล้วก็พลิกไปพลิกมานะแต่หนึ่งในคนที่เล่นและทำได้ดีมากๆนั่นก็คือ Nunu นะ ก็ตรงนี้โอ้โหโทนี่โดนอาร์คนูอะไรนะโดนแอปโซเลตป่ะชื่อ skill มันจำไม่ค่อยได้ อย่างแรงเลยนะแล้วตรงนั้นอุ้ยโดนหรือเปล่าอุ้ยสะอึกว่ะเรากินข้าวเพิ่งอิ่มเดี๋ยวกินน้ำไปนึงโอ้โหแล้วตรงนี้โดนฮอลเลอร์กิแพ็กไปนะไม่ใช่ฮอลเลอร์กิแพ็กดิฮอลเลอร์กิแพ็กเป็นชื่อ skill เดิมต้องเรียกว่า The Killing Joke นะ
มันจะเป็น first one นะที่ได้ kill แรกไปก่อนนะนี่คือ first blood วินเลย์ฮะสูสีกันจริงๆฮะ
เรียกว่าค่อนข้างสูสีกันนะในเกมนี้นะการเงินนี่ห่างกันแค่หลักร้อยนะเพิ่ง2นาทีนะยังไม่ค่อยมีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าคนที่เราจะโฟกัสในเกมนี้คือ Nunu นะรู้สึกว่าเขาแบบสุดจัดจริงๆนะ สุดแค่ไหนรอดูเลยมีจังหวะฉีดแบบระยะ300เมตรนะคือฉีด300เมตรนี่มีมาแน่นอนนะเดี๋ยวรอรับชมกันเลย
คอยดูตอนบวกนะ
เพราะว่าเกมไฮไลท์ที่เรานำมาให้ดูนี่รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคือไม่ต้องว่าเฮ้ยเอาเกมแบบธรรมดาเงี้ยจะเอามา reaction ทำไมนะถ้าเกมธรรมดาเราไม่เอามา reaction อยู่แล้วนะเราเอาเฉพาะเกมที่ไฮไลท์เกมที่มันน่าสนใจนะที่จะเอามา reaction ให้ดูใครที่แบบไม่มีเวลาดูแข่งสดก็กดติดตามช่องเราไว้ได้นะ บอกเลยว่าจะได้รับการ reaction แบบสดใหม่แน่นอนและตรงนี้ไงโอ้โหอิสริวโดน burst หนักมากโอ้โหและคือจ่ายกันหนักมากนะโอ้ถึงกับกดแข็งเลยนะอิสริวช็อตนี้นะกลัวว่าแบบจะมีพวก damage เผาไหม้อะไรพวกนี้ตามมานะหรืออาจจะแบบ skill อะไรตามมาเขาเลยเลือกที่กดแข็งหรืออาจจะมือลั่นก็ได้นะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วตรงนี้ Nunu โอ้เลือดครึ่งหลอดนะโทนี่อ้อมมาด้านหลังเห็นหรือเปล่าเหมือนจะไม่เห็นนะ Nunu ตรงนี้ไงเอ่ยอะไรเห็นแล้วตรงนี้ พยายาม stun ดักทางไว้นะเพื่อแบบอีเลสเดินเข้ามาอะไรแบบนี้
ใช่ฮะ เฮ้ยมันก็เงียบฮะกับเกมนี้นี่ถือว่า
ในตรงนั้นจอมมี่ ไป โซนป่าฝั่งซ้ายไว้นะคือฝั่งตรงข้ามโอ้โหโอไฟเล่นเป็นมีน่า
น่าจะต้อง
offlane เลยเหรอ
18,000นะฮะ
น่าเป็นการซ้อมแผนมาแล้วตรงนี้จอมมี่โดน เรียบร้อยนะเหมือนจะไปล็อกมีน่าไว้หรือเปล่าเมื่อกี้นะสำหรับจอมมี่
สักคนหนึ่งที่เดินกลับไป
คือเราไม่มั่นใจนะว่ามีน่ามันแก้ทางโอเมนได้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆไม่เคยลองนะเดี๋ยวว่างๆจะไปลองอยู่อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะแก้ทางได้หรือเปล่านะ แล้วตรงนี้ flicker เข้ามาเลย ไม่ใช่ flicker เข้ามาเลยเหมือนจะไถ เข้ามาแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย ได้ป้อมมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคือรู้สึกว่าในเกมนี้ Nunu จะมาเล่นอยู่ล่างเยอะนะแล้วก็ให้ creep กับเฟิร์สวันไปนะเพราะว่าคือสไตล์การเล่นของบุรีรัมย์หลายคนจะรู้แล้วว่าเขาจะเล่นสไตล์ออ
ไม่ได้กลับด้วยฮะ
jungle ซะส่วนใหญ่บางทีเงินป่าเนี่ยนำเงิน mage นำเงิน carry 2เท่าเลยนะโหแล้วตรงนี้โอ้โหโดนไปหนักมากโอ้ฝั่งทารอนนี่ก็ไม่ธรรมดานะทุกคนนะลุกหนักเหมือนกันนะฝั่งทารอนนะ
แล้วก็ปล่อยให้ตัวของเฟิร์สวันเนี่ยฟาร์มไปก่อนนะแต่ช่วงต้นเกมนี้เสียอะไรมาค่อนข้างเยอะไม่ได้ไปเลนไหนเลยฮะ
อู้และฉีดไปจังหวะนี้
ป่าเท่านั้นนะตัวของเฟิร์สวันแล้วมาแล้วเอเดนดอร์กับมีหน้าในป่า
พลังขึ้นเต่า ไม่เจออะไรนะแล้วตรงนั้นเลนดอร์เหมือนจะเข้าไปป่วนป่าเฟิร์สวันหรือเปล่าแล้วเฟิร์สวันไม่มี punish ด้วยนะเสีย ulti ไปแล้วนะตรงนี้น่าจะเสีย blue buff ไปหรือเปล่าแล้วตรงนี้ยังไงและล็อกได้ใครมาจังหวะนี้นะเข้าไปมาร์คหูและแรงมากสำหรับเฟิร์สวันตรงนี้ยังไงเอ่ยแต่คือโอไฟไม่ยอมแพ้นะแล้วคนที่ล้มไปเป็นจอมมี่นะแล้วตรงนี้โอ้โหดิฟ็อกเอ็นลำสวนเข้ามาได้โอไฟมาได้หนึ่งตัวนะ
มาดึงจังหวะในจังหวะนี้ฮะแลกกับชีวิตของจอมมี่ไปฮะ
คือมีหน้าที่รู้สึกว่าจะเริ่มได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงแล้วนะเพราะในการแข่งขันเนี่ย AC เนี่ยนะไม่ใช่แค่ทีมทารอนที่เล่นนะคือหลายๆทีมหยิบไป offlane นะส่วนมากเขาจะนิยมเอาไป offlane กันนะ
แบบนี้
roam จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่
ตามการเงินหนักอยู่เหมือนกันนะกับช่วงต้น
เนี่ยมีอิสนยูพยายามโซนนกไว้นะแต่ก็โดน The Killing Joke ลัดไปอยู่ดีนะเพราะ The Killing Joke เป็น skill ระยะไกลที่มันยิงทะลุนะคือเข้าใจป่ะคือถ้าแบบเป็นเอลสูอะไรเงี้ยเราเอาตัวไปบังกระสุนได้นะมันไม่ทะลุนะแต่ถ้า
เฟิร์สวันไปไหน
The Killing Joke มันทะลุนะแต่
ให้กับ
การทะลุของ The Killing Joke เนี่ยมันจะเบาลงก็คือโดนคนแรก 100% โดนคนต่อไปอาจจะประมาณ 75% อะไรประมาณนี้นะสำหรับ skill หนึ่งของโจ๊กเกอร์โอ้โหความรู้มาเต็มอ่ะทุกคนดูดินะคือไม่มีchannel ไหนวิเคราะห์แล้วแบบได้ความรู้แน่นเท่าเราแล้วดูลื่นไหลเท่าเราแล้วนะอันนี้เรากล้ารับประกันเลยอันนี้คืออวยตัวเองนิดนึงนะเพราะแบบไปดู channel อื่นบางทีก็รีไปรีมาเราก็งงนะว่าจะรีทำไมวะคือบางทีคนดูมันงงนะถึงคุณจะวิเคราะห์ก็ช่างนะแต่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็กดกอไปกอมาแต่เรานี่คือวิเคราะห์สดๆนะไม่มีการ stop นะเว้นแต่ว่ามันจะแบบ น่า stop คุยจริงๆเราถึงจะ stop นะแต่ตรงนี้ยังไงโทนี่โดน stack ไปเต็มนะรู้สึกว่ามังกรจะแตกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยอย่างแรงเลยนะ
อาจจะต้องเคลียร์ให้ได้ก่อนสักคนสองคนนะ หรือว่ามีตัวของเดอะเด็กฟอร์เตเตอร์
แล้วตรงนี้มีการ switch lane กันเกิดขึ้นนะก็คือโอไฟนะไปเจอกับโจ๊กเกอร์เพราะว่าเอาจริงคือไฮยาเตะต้นเกมอะนะมันก็สู้โจ๊กไม่ได้อยู่แล้วแหละนะ
เลือกเรียบร้อยฮะตัวดีฟอสมาด้านบนมามีเดทีมา
ถ้าแบบแต่ถ้ามันมี Frost Cape อะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะสู้โจ๊กได้นะ
ทาวเวอร์ด้านล่างนี่
มี Frost Cape มี
ก็เกือบแตกอยู่แล้วนะ
เฮียวงะเอกอะไรพวกเนี้ยมันก็มีเกาะค่อนข้างที่เยอะนะโหแล้วตรงนี้พยายาม spam skill เดอะคิวลี่โจ๊กรัวๆนะเพราะมัน
ดิวฮะ นี้จะเปิดเกมหรือเปล่า
cooldown ค่อนข้างที่เร็วแล้วก็เอาจริง mana ใช้น้อยมากดูดินะ
เลส
mana นี่แทบไม่ลดเลยนะ skill หนึ่งของโจ๊กเกอร์นะ
ที่โดนเสียที่เป็นสำคัญไปแล้วนะครับมิสเตอร์เดล
จะว่าไปแล้วโจ๊กเกอร์เอาจริงคือเป็นตัวที่ใช้
จะต้องถอยกันก่อนนะพยายาม
mana น้อยมากนะเพราะว่าเราเล่นเองเนี่ยแทบไม่มีปัญหาเรื่อง
กันนะบุรีรัมย์แต่ว่า
mana เลย
ครับมิสเตอร์ดิวครับเห็น3เลยถอยฮะ ยังอยู่ครับโทนี่ครับเอเลสยิงติดสโลไป
โดนแซงนิดนึงฮะเฟิร์สวัน
ตรงนี้ไงเอ่ยกระโดด
โทนี่ครับเดินมาด้านหน้าครับ
mark ไปนะโอ้คนที่โดนคือโทนี่นะ
แต่สิ่งก่อสร้างติด70 ไฟเออร์ครับต้องถอยกลับมาก่อนครับโอ้แล้วตัวเร็วถอยเร็วครับ
และตรงนี้นี่แหละช็อตนี้หรือเปล่าที่เขาจะฉีด
มีโมเทคที่โดนเมื่อกี้ตัวของ
เหมือนจะมีช็อตหนึ่งนะที่เขาฉีดแล้วแบบเราว้าวมากนะเป็นช็อตนี้แหละเดินไปไกลๆแล้วนะ
เบรกเหมือนกันนี่แค่เนียนนะฮะ
ทีม
แล้วคือ Nunu ฉีดไปแล้วคือแตกเลยนะ
ข้างก่อนครับฮารอส
ไหนไม่ใช่ช็อตนี้ตรงนี้โอ้ยโอ้ไฟเจ็บหนักมาก
โอ้ฝ่ายเก็บ ครับ เริ่มแรงนะครับ
คือตอนนี้การเงินเฟิร์สวันอยู่ที่ 4,500นะแต่ก็ยังตามแฮปปี้อยู่นะคือสูสีกันมากดูดิเงินห่างกันแค่พันเดียวเลย
มีจับฮะ น่าจะเล่น
เรื่อง tower นี่ทีมบุรีรัมย์ ค่อนข้างทำได้ดีกว่านะ
ตัว
ก็คือได้ป้อมบนมาแล้ว
ล็อกเป้าไว้ก่อนนะ
แต่ทีมทารอนได้ป้อมล่างตรงนี้หรือเปล่าน่าจะไม่กันนะสำหรับเฟิร์สวันเพราะว่าไม่รู้ว่า vision ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนบ้างไงคือเราไม่เห็นไงว่าเขาอยู่อาจจะดักอยู่ในพุ่มไม้อะไรเงี้ยไปอาจจะโดนCC
ยังไม่มีไฟใหญ่เกิดขึ้นสำหรับเกมนี้แฮปปี้เอาตัวคืนเหมือนกันนะจากทาวเวอร์ที่เทรดกันไปตรงนี้ 1-1 ฮะ
แล้วก็ตายได้นะเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะปล่อยไปเพราะเอาจริงป้อมอ่ะมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างหรอกเราเห็นแบบนักแข่งคนหนึ่งนะ
ขโมยดีจริงๆฮะมาแต่ละจังหวะเป๊ะๆเลยฮะ บริษัทเกมนี้เล่นยากฮะเทียบกันแล้วดีล็อกเก็ตเอาอยู่แล้วมีพื้นที่การฟาร์มค่อนข้างดีนะ
คือพยายามเอาตัวไปถวายเพื่อกันป้อม สุดท้ายตายนะทั้งตายแล้วก็ป้อมแตกซึ่งไม่คุ้มมากนะ
เกมแบบนี้ บุรีรัมย์จะถอยรออยู่แล้ว
อันนี้เราไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครนะแต่หลายๆคนที่ดูแข่งมาน่าจะรู้อยู่แล้วนะมันจะมีนักแข่งคนหนึ่งที่แบบตายคาป้อมบ่อยมากเพราะว่า
โอเคก็ตีกันที่เรื่องของเลเวลตรงนี้ฮะ
ห่วงป้อมเกินไปนะแบบเอาตัวไปถวายอะไรกันว่าจะเคลียร์ creep อะไรเงี้ย
มังกรตัวที่สองน่าจะไม่พ้นนะทารอน
สุดท้ายเคลียร์ไม่ได้นะตัวเองตายป้อมแตกเงี้ยมันจะค่อนข้างเสียเปรียบ
ตัวที่ 3
ฝั่งตรงข้ามก็จะได้ทั้ง EXP แล้วก็เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมอะจากที่แบบจะได้
ในจังหวะตรงนี้
EXP จากแค่ป้อม ได้โกจากแค่ป้อมนะต้องมาได้จาก
เปรียบมาตลอด
ฮีโร่อีกนะ เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะถ้าแบบเราอ่านเลยเราอ่านให้มันขาดเลนว่าแบบเขาอาจจะมาเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่านเผื่อไปเลย
อยู่ก็จริงครับแต่
นะโอ้แล้วตรงนี้ต้องปล่อยนะต้องปล่อยนะโอ้โหแล้ว Nunu แตกไปหนึ่งตัวโอ้โหตรงนี้
มากและ แฮปปี้และโดน บาริเออร์เลยครับ
หลายคนบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Nunu แตกเนี่ยเอามาให้ดูทำไมใจเย็นนะไอ้หนุ่มใจเย็นนะเกมนี้
ตัดสินใจได้ดีนะแต่ว่าเฟิร์สวันนะไปเนียนอยู่ด้านล่างมีคนสเปซให้แล้วฮะด้านขวามือจอมบี้รอจับอยู่
Nunu ได้โชว์แน่นอนคือไม่ต้องห่วงนะประมาณ 20 นาทีเกมเนี่ยนะแล้ว Nunu ได้โชว์แน่นอนเรารับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนนะไม่งั้นคือมันไม่ใช่เกมที่ทำให้เขากลับขึ้นมากลายเป็น mage เบอร์หนึ่งของไทยหรอกนะ
แตกครบ
รอดูก่อน
จะรับด้วยคุณนายบิดไม้ครับและชาโดสเต็ปมาก่อน
แล้วตรงนี้โอ้ล็อกเข้าไปจับจอมมี่มานะแล้วตรงนี้หรือเปล่านี่แหละมันคุ้นๆนะมันคุ้นๆมันมีช็อตนึงที่คุ้นๆอยู่นะ
ครับเลส ใครกล้าเข้าครับด้านขวา
แล้วนี้จอมมี่เอ้ยโทนี่เลือดยังเหลือครึ่งนึงว่ะ
ครับยิงดวล1 ต่อ 1
เลือดเหลือครึ่งนึงว่ะแล้ว Nunu ตรงนี้ยังไงเอ่ย ulti ไปแล้วนะ ulti ไปแล้วนะแล้วตรงนี้โทนี่เจ็บอยู่นะและตรงนี้นี่แหละนะทุกคนดูไว้ทุกคนดูไว้พลังขึ้นเอาไม่มีเหรอ
มาก เซฟไมไล แล้ว
มีจังหวะ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าพลังขึ้นต่อหรือเปล่านุ
นะแล้วด้านพยายามมาปิดเสมอตัวของรถวันนะ
ไม่ใช่ช็อตนี้นะไม่ใช่ช็อตนี้ขออภัยคือจำไม่ได้มันจะมีช็อตหนึ่งที่แบบฉีดแล้วแบบรู้สึกว่ากินใจมากเขาฉีดบึ้มไปแบบระยะไกลแล้วแตกเลยนะแต่รู้สึกว่าเป็นโทนี่แหละที่แตกนะ
ใครแจกใครมาจังหวะนี้ความมีเท่าเดิมแต่ว่าการเงินค่อน เรื่อยๆแล้ว
แทบแตกไม่
โอเค
ใครแจกสักคน
เมื่อกี้นี้เราก็พากคอแทบแตกก็ไม่มีใครแจกสักคนเหมือนกันนะเหมือนกับนักพากย์เลยนะขนาดเมื่อกี้นักพากย์ยังพากย์คอแทบแตกนะเพราะคิดว่าเขาจะแจกกันนะ
อาจจะไม่
คือเกมนี้มันผ่านมาประมาณ 2-3 วันแล้วนะก็เลยแบบจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ด้วยครับเหลี่ยมที่จะบวกตรงพุ่มแอนด้าน สายน่าจะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในเรื่องของตัว
และด้านล่างเฟิร์สวันเหมือนจะไปตัด
ที่เกินไปด้วยฮะ
แต่สังเกตด้านขวาครับเฟิร์สวันแอบ
objective นะ ของฝั่งตรงข้าม
เนียนตีดัน creep ไว้นะครับและตัวเองจะใช้ ulti มาไฟให้เร็วโทนี่โดนเปิดครับรีเปอร์มาเคลียร์เลนกลางเฟิร์สวันครับมาแท็กเลนตรงนั้น
และตรงนี้ยังไงเอ่ยขวิดมาได้หนึ่งตัวนะคนที่โดนเป็นโทนี่นะ
ก็พยายามที่จะยื้อให้เพื่อนอย่างตัวของเฟิร์สวันได้ฟาร์มเรื่อยๆแล้วก็ดีฟ็อกเนี่ยก็ไปเทรดด้านบนนะเหมือนจะเป็นตัวของโอเมนเนี่ยเข้ามาร่วมไฟบ่อยๆด้วยนะหลายๆครั้งที่มีโอกาสได้โยกกันนะตัวของจอมมี่
ตอนนี้ 10 นาทีแล้วสกอร์ 2-4นะ หลายคนบอกโอ้โหเกมน่าเบื่อจังเลยพี่ใจเย็นหน่อยน้องนะดูกันยาวๆนะดูเกมการแข่งขันระดับโลกแบบนี้มันไม่ได้แบบ
ยาวให้สวยนะครับคารอน แล้วเราไม่ดิ โจ๊กเกอร์นี่จะยิง
บวกกันแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนแบบใน rank หรอก
เลยนะครับ
เขาต้องแบบอ่านเกมกันแล้วตรงนี้หุบได้หรือเปล่าและคนที่หุบได้และเป็นโทนี่หรือเปล่าตรงนี้และมาร์ทไปตรงนี้ยังไงเอ่ยโทนี่แตกหรือเปล่าแตกไปก่อนหนึ่งตัวนะเป็น defeat จาก
มันก็แรงแต่แรงแค่ตอนนี้ ได้สองเอาแล้วครับไปครับคีร่ากระโดดหาตัวไอออนโฟ damage ไปกับ โทนี่โดนเก็บจาก Nunu และโอไฟครับรับเต็มครับฉีดก่อนติดบล็อกชิลครับและตัวเองกำลังยิง stack 9 กดดักตรงนี้
Nunu นะนี่ไงมาแล้ว1 kill นะสำหรับ Nunu ใจเย็นมาแล้ว 1ตัวนะสำหรับ Nunu ใจเย็นและตรงนี้ฉีดเข้าไปโอ้โหไม่แตกนะแต่คือสวยเหมือนกันนะแต่ฉีดสวยอยู่
damage แรงมากครับ ไปครับเลเซอร์ฮันเบอร์ครับแต่ยังไม่มีใครลงไปนอนโอ้โหเดี๋ยวกันจริง
นะแต่คือมีเพียงแค่โทนี่คนเดียวที่ตายใน fight นี้บวกกันนัวเหมือนกันนะ
ผมภาพฟอร์มแค่แตก ตัวเดียวฮะแล้ว เลเซอร์กลับมาด้วยฮะ
แต่เขาบอกว่าพี่ช็อตเมื่อกี้หรอที่บอกว่าทำให้
อีเรสนะเมื่อกี้
Nunu กับปากายเป็น mage ระดับหนึ่งไม่ใช่นะมันมีช็อตนึงนะใจเย็นนะไอ้หนุ่มมึงใจเย็นได้เห็นแน่นอนนะน้องๆของพี่
เสียค่อนข้างดีครับพิกเกอร์ถอยมาหลบตัวของวายวิชั่นรอบสองจริงแต่ว่าโดนความอึดของโอเวอร์ไฟด้วย และแฮปปี้ปามาปิดด้านหลังตรงนี้ทำให้บุรีรัมย์ตัดสินใจเลือกที่จะถอยมากกว่าฮะ
นะพี่ไม่โกหกหรอกมันมีช็อตนึงที่อยากให้ดูมากนะอย่าเพิ่งปิดคลิปคือแบบต้องได้เห็นก่อนนะคือแบบมันคล้ายๆช็อตที่แบบฟิกเกอร์
โอเวอร์ไฟ
ulti ในไอด้าออฟวอลโลเพมลีตอนนั้นที่สร้างชื่อเขาช็อตนี้ก็เหมือนกันเป็นการโจมตีระยะแบบ300
เก็บ
เมตรอะเข้าใจปะสะบัดเข้าหัวบุ่มนะเป็นการปล่อยพลังขึ้นเต่าสะบัดเข้าหัวโอ้พูดแบบดูโอเวอร์มากเลยนะถ้าแบบไม่โอเวอร์อย่าง
นะฮะ ดีฟ็อกมา 3 แล้วฮะอีเรสนี่ก็ดาบแรงแรงฤทธิ์จริงๆฮะ
แล้วก็
ที่แบบบอกไปนี่อายเลยเนี่ยเรานะ
กันเวท
แต่เชื่อเราเถอะนะทุกคนนะไม่ผิดหวังแน่นอนรอดูไว้นะ
บุรีรัมย์เล่นเป็นแบบ ดันนะคนละฝั่งกันนะดีฟ็อกไปบนเพื่อนวันลงล่างแล้วต่างคนต่างยื้อฮะ
แต่ตรงนี้การยืนคือสูสีกันมากนะบุรีรัมย์ตามอยู่บ้าน 3,000 นะ
เกมพื้นที่ตรงกลางพยายามที่จะ
คือ 3,000 ถ้าแบบเล่นโซนอะไรดีๆคือแบบไม่ได้เสียเปรียบอะไรเยอะแยะนะเคลียร์
ยังไงก็ยังจับได้เหมือนเดิมฮะ
creep แบบ wave 2 wave อะไรเงี้ยก็ตามทันแล้วนะ
จริงแล้วไฮยาเตะ ยังไม่ได้ใส่สูง
แต่คือประเด็นคือเอเลนดอร์นี่เริ่มจะเกิดแล้วนะ carry DPS ที่โหดมากๆของเต็มแล้วไม่ใช่เริ่มจะเกิดของ
ผมว่าช็อตหน้านี่ตัวของไอ้วัคโกน่าจะรอด ยากจริงครับ เดมาแล้วด้วยฮะคนที่มา
full แล้วตอนเนี้ย
เออ
เหลือเพียงแค่กด
วันแล้ว
Mark of Frost แล้วเปลี่ยนเป็น
ให้มาฟอสถึงสองคนเลยครับ
โอ้และตัวไอ้วัคโกนี่ก็ไม่ได้ออกกัน
Blade of Infinity ป่ะชื่อมันก็เกิดเอาง่ายๆนะอย่าไปจำเลยคือมันเปลี่ยน item บ่อยจนแบบเราลืมชื่อมันแล้ว
player ของทางฝั่งของบุรีรัมย์ยืน ก่อนครับ
คารอนได้ดักป้อมล่างก่อนครับโอไฟกับตัวของแฮปปี้ครับที่ดิวมาเดินจะดักแต่ติดวิญญาณนกเขามองเห็นก่อนและโทนี่เข้ามาดักไฟต่อทันที
โอ้คือ skill โซนดีมากอ่ะคือดีแรกนี่เป็น
นี่ครับเซตไม่ได้กิวโก้แบบนี้นะครับที่
mage ประเภทโซนนะก็คือโซนจากระยะไกลให้เพื่อนนะไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปตีใกล้ๆอย่างเหมือนกับพวกลาดพวกอะไรพวกนี้นะ
Nunu จะใช้ จังหวะแบบนี้ที่ได้เปรียบมากกว่าถ้ามีตัวโค้จริงก็มีแค่อีเรสตัวเดียวฮะ
มาแล้วล็อกชิลออฟแวร์เลอร์นะแต่ต่างคนต่าง
สามารถจ่าย skill โซนได้เนี่ยพวก skill 1 skill 2เนี่ยใช้โซนให้
ที่ มันยิง damage ได้อยู่นะ
สองล็อกชิวนะฮะ
เพื่อนได้นะแล้วก็ยังจ่าย CC ได้ด้วยนะคือมาแรกๆเนี่ยนะ
โอ้ไฟแล้วก็
CC โกงมากอ่ะแล้วตรงนี้แฮปปี้โดนจับแต่ไม่มีคนเข้าแล้วหุบได้ตรงนี้บอกเลยนะนี่แหละช็อตที่ทำให้ทุกคนจดจำว่า
เดียวเดียวหนาครับฝั่งเนี้ยไม่มีใครกล้าเข้าแล้วไปสองครับตรงนี้ต้องเก็บไปให้ได้พยายามจะฝืนทำ combo ครับคนที่กำลังจะตายครับไปแล้วหนึ่งคนก็คือแฮปปี้โอ้แล้ว
Nunu คือ mage เบอร์หนึ่งของโลกตรงนี้ไม่แตกนะสำหรับแฮปปี้และแตกไปตรงนี้นะและโอเวอร์ไฟไม่ตายและดูนี่นะทุกคนนะระยะ 300 เมตรที่เราพูดถึงมันมาแล้วบุ้มเรียบร้อยเป็นไงโอ้โหทุกคนนะโอ้โหเป็นไง
มาแดงจัดครับไปด้านขวา เลยนะ มาครับเก็บไป
มาแล้วฮะ
โอ้
นะระยะ 300 เมตรของ
แล้วเราฮะ
กลางครับจอมมี่เกี่ยวใส่โทนี่ครับแล้วโทนี่ครับลากจอมมี่เข้ามาหาที่นี่
จริงนะโอ้ตบมือให้หน่อยนี่แหละนะช็อตที่อยากให้ดูนะทุกคนนะแต่มันยังไม่จบแค่นี้มันมีอีกใจเย็นนะ
โอ้แล้วโดนป้อมยิงโดนกดยิงแต่จอมมี่หายไปครึ่งหลอด
มันมีอีกอยู่แต่จำไม่ได้ว่าช็อตไหนนะ
เฟิร์สวันต้องไปรออยู่ด้านหลังนะมีทางเล่นจากด้านขวาเดี๋ยวมาช่วยกลางครับแต่เยอะจากด้านขวาครับเพื่อให้ฝั่งข้ามเขามากันและเพื่อนจะได้ป้อมกลางไปโดยปริยาย
รู้สึกว่าจะมีช็อตโชว์อยู่ประมาณ 2-3 ช็อตนี่แหละเมื่อกี้นี้ก็ฉีดโอไฟจากระยะ 300 เมตรแตกไปหนึ่งตัวแล้ว รู้สึกว่าจะมีฉีดโทนี่ปะวะถ้าจำไม่ผิด
รวบเต็มมาเลยฮะบุรีรัมย์ตอนนี้ฮะ 3เลนฮะ
Nunu kill เยอะนะในเกมนี้นะ ใจเย็นไว้ก่อนนะ
ทำ wave creep แล้วกดดันอย่างต่อเนื่องมีมังกรตรงนี้แล้วน่าจะต่อนะฟ็อกเซน
เรื่องนี้ดีฟอลเอ็นพยายามเข้าไปจ่ายคือในเกมนี้ดีฟอลเอ็นจ่าย damage เยอะมากเราบอกเลยนะ
wave creep เลยครับโทนี่ถอยหลังมีฟอร์เรนสตาร์ด้วยนะครับ
จ่ายแบบ 2-3 แสนแล้วมั้งเกมนี้ถ้ายังไม่ผิด
คนคนนี้ขัดขวางทุกอย่าง
3 ป้อมครับ 3ป้อมฮะคือป้อมขวาฮะป้อมกลางน่าจะเล่นไม่ได้ฮะ
ดีฟอลเอ็นตั้งแต่แบบมาเล่น carry แทน ดับเบิลเซเว่นเอ็กเนี่ยรู้สึกว่าฝีมือก็นับพัฒนาขึ้นเยอะอยู่นะ
บัฟ และป้อมขวาเฟิ
นะหาจังหวะการดักตัวของ แฮปปี้ได้ดีนะฮะเดเบสเนี่ยเหมือนจะไม่มีประโยชน์แต่สิ่งที่ทำให้ fight บุรีรัมย์ดูดีกว่าคือวายพิซันนะอิสเตดิวเข้าได้สวยตรงนี้
และอีกแล้วนะสำหรับแฮปปี้รู้สึกว่าจะไปขึ้นเกาะเกิดมานะ
มีแผนการเงินที่เยอะอาจจะมีดูดเลือดเยอะแต่ว่าสามารถได้กดจริงๆฮะ
เพราะว่า cooldown อยู่ <laughs> หลายคนงงนะเมื่อกี้น่าเสียเกาะเกิดแล้วนะ cooldown แล้วน่าขึ้น
ใช่ฮะ
ให้เราถ่ายนะ
เปรียบนะฮะ
น่าจะเป็นมุรามาสะ
ก่อนนะ
นะเพราะว่า
ดาร์คสเลเยอร์นะจะหมดฮะกับ
late game แล้วนะ
buff ตรงนี้
มูราก็ต้องดีกว่า Broken Spear แล้ว
และพื้นที่แบบโดยรวมเนี่ยเกม control เป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอี
แต่ก่อนอะ Broken Spear มันก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทั้งต้นเกมและ late game นะแต่ตั้งแต่
สปอร์ตฮะ เปรียบช่วงต้นไฟเยอะฮะ
nerf มาเนี่ยให้แบบเจาะเกราะน้อยลงเนี่ยนะ
เยอะฮะ
late game นี่จะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะเห็นปะ
มา
ขึ้นเป็นมุรามาสะมาอยู่แล้วนะ
จบไม่ขาดนะครับ จับอนาถเพราะตัวประหลาด
ใหม่ครับ
แล้วก็ Nunu นี่น่าเป็น Mark of Frost นะไม่น่าเป็น เฮ้ยหรือว่าอาจจะเป็น
จบนะไม่งั้นนี่เดี๋ยวพี่ซันยื้อไปใช้นะเพราะว่าใช้อยู่
Arctic Orb ก็ได้นะที่กดแล้ว cooldown
ไม่ดีความกันยาวๆเนี่ย
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
บุรีรัมย์ยังโซนค่อนข้างสูงครับเพื่อดักเลเยอร์แล้วก็
และตรงนั้นเฟิร์สวันโอ้โหเข้าไปล้วงแล้วตรงนี้ไงโอ้โหไฟไม่แตกนะแล้ว Nunu เข้าไปโซนไว้แล้ว flicker มาตรงนี้ไงเอ่ยเหมือนจะโดนหรือเปล่าสำหรับ
โอ้ไฟครับโดนเปิดจากเฟิร์สวันและดิฟแฮปปี้มารออยู่ตรงนี้ครับแต่ว่าโมเมนต์
Nunu flicker มาได้นะ
นะครับก็เลยยังไม่มีไปนอนต่อ
ฟองเองก็เจ็บเช่นกันนะฮะ
มาแล้วครับรองชิวออฟเวลเลอร์ครับตอนนี้น่าจะมาติดชิงสองทีม
แล้วดิฟอกเอ็นวาร์ปกลับบ้านตรงๆเลยนะไม่แบบเข้า
ใช่แล้วก็ตำแหน่ง แบบคู่ขนานกันมาเลยฮะ
พุ่มนะ ถ้าเขามาที่มีโอกาสแตกได้นะเพราะเป็น Purify มาเนาะ
ทีมอยู่แล้วดักเลเยอร์9วินาที
คือถ้าแบบหยิบเป็น flicker มาอย่างเงี้ยนะการต่อ skill จะค่อนข้างได้ดีกว่าก็คือถ้าเราคู่ในบิดพลาดหรือ
เป็นเลทนะ วินาทีตรงนี้ฮะ บุรีรัมย์ ได้ไป น่าจะโอกาส
เราคู่ในบิดไปเขา flicker ออกเราสามารถ flicker ตามได้แต่ถ้าเป็น Purify มานะจังหวะที่เขาจ่าย skill มาหมดแล้วหรือจ่าย flicker หรือจ่ายอะไรหมดแล้วเนี่ย
ถึงจริง
แล้วเราเข้าไปปั่นเราจะสามารถปั่นได้ดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าอุ้ยตรงนี้จะบวกกันแล้วนะเอาก่อนนะทุกคนนะ
ครับแต่ดาบมีแล้วมาต่อครับเลือกตีดักเลเยอร์อยู่ครับน่าจะว่าดักเลเยอร์ถอยกลับเพราะเลือดของเฟิร์สวันดูจะไม่พร้อมที่จะลุย
เพราะว่าเรามี Purify นะกด Purify เป็นตัวทอง
นี่เจ็บมากฮะ
เฟิร์สวันครับเหมือนจะคอครับลองหาโอกาสดูครับจังหวะ
จะแบบไม่โดน CC นะมันจะ สามารถทำให้เราลำได้แบบมันกว่านะ
ก็จะเดินไปมังกรตัวใหญ่ๆครับ
เวลาเล่นไทยแต่เวลาจะเอา CC มาสังเกตดูเลยถ้าเฮ้ยเวลาจะเอา
ก่อน
จริงๆนะผมสอนให้บอลเนี่ยกลับมาหาจังหวะที่ตัวเองเนี่ยสามารถดึงก่อนโผล่แล้วใช้
Purify มาสังเกตดูถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย CC หนาๆอย่างเช่นเนี่ย นะคือ CC หนามากนะเนี่ยโอ้ไฟโทนี่
ได้ดูดเลือดได้อะ แล้วเดอะเดคคอนเนเตอร์ด้านบนอีกฮะนี่คือปัจจัยที่ตัวของทารอนสปอร์ตต้องเลือกการมังกรหรือเลือกการกินเลนบนดีฮะ
แฮปปี้ไอปอดเนี่ยอีเลสอะไรพวกเนี้ยตัว CC หมดนะดีแล้วที่เขาเอา Purify มานะถือว่าหยิบมาถูกต้อง
ปัจจัยไม่ได้มีแค่สายทองนะฮะแต่
และตรงนี้นวลเนียกันอยู่นะแล้ว Nunu คือโซนไว้กับอิสลินดิวนะ
มา
และใช้แอ็กโซเลตไปตรงนี้ยังไงเอ่ยไถๆไว้นะ
ไอ้บ๊อบโบ
และเหมือนจะ
มังกรใครจะได้
มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าช็อตนี้ยังไงเอ่ยและ
ครับใครมา
เรียบร้อยนะเป็น ใครวะเป็นแฮปปี้นะที่โดนฉีดไปแล้วคือเนี่ยนะ Nunu คือจ่ายแอ็กโซเลตแบบรัวๆเลยและตรงนี้แหละทุกคนนี่แหละทุกคนดูนี่ดูนี่นี่มันอีกช็อตนึงโอ้โหบอกเลยนะมันต้องมาโอ้โหเอาเรื่องจัดอะพลังคลื่นเต่าระยะ300
เหยียบ ตายแน่ ตายแล้วตาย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 
เมตร2ครั้งติดใน1เกมนะ
เดียว
แล้วตรงนี้จะจบหรือเปล่า
และจบได้ด้วยครับพี่วินแบบนี้จังหวะได้ดีจริงๆฮะจ็อกกี้มาเปิดสวยกดแฮปปี้มาอยู่ใน
ตรงนี้อย่าบอกนะว่าจะจบไหนเราบอกว่า20 นาทีว่าตรงสงสัยลืมสงสัยจำกิโลแต่เมื่อกี้นี่แบบ Nunu ระยะ300
หลุมจอตรงเมื่อกี้ฮะ
เมตรอีกแล้วนะเอาเรื่องจัดนะ
เนี่ย ก่อนเนี่ย
โอ้โหสุดจัดจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้นะ
เข้าไป
ถือว่าเป็นเกมที่ทำให้เขากลับมากลายเป็น mage เบอร์หนึ่งของไทยเราสามารถพูดได้เต็มปากว่าตอนนี้ Nunu คือ
ไป
mage อันดับ1ของประเทศไทยเพราะว่าเพิ่งตบทีมแชมป์โปรลีกล่าสุดตกรอบใน ACC รอบ 2020 สำหรับใครที่ชื่นชอบฝากไลค์กดแชร์ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เกมแรกสุดมันเลยฮะ 16 นาทีฮะ กับเกมนี้แต่ว่าพอได้เข้าที่เข้าทางฮะ